หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลยย่านานๆจะมีเวลาว่างสักทีออกกำลังกายกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูนา เชอรี่เลิกกับแฟนมา3 เดือนแล้ว แต่ยังทำใจไม่ได้เลย กินไม่ได้นอนไม่หลับ เมื่อไหร่เชอรี่จะทำใจได้ล่ะคะพี่หนูนา
เรื่องทำใจเนี่ยต้องใช้เวลาค่ะแต่เรื่องทำสวยต้องทำเดี๋ยวนี้ พี่หนูนามีวิธีทำให้น้องเชอรี่ทำใจและก็ทำสวยได้ในเวลาเดียวกันมาฝากค่ะ จำไว้นะคะน้องเชอรี่ไม่มีใครรักและดูแลตัวเราได้ดีเท่าตัวเราเองเชื่อพี่ และที่สำคัญออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อย่าลืมดูแลผิวหน้าของเราให้สะอาดใสปิ๊งด้วยนะคะ ก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไป ก็เลิกกันแล้วเรื่องเดิมไม่ต้องแคร์ ไม่เคยจะเหงาเพราะฉันมีตัวฉันเองดูแล คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง เอาเวลาที่เศร้า มาดูแลผิวหน้าให้ใส เพื่อเตรียมรับรักครั้งใหม่ดีกว่าค่ะ หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย